บารมีของเจ้าพ่อไปเราไม่เก็บเลยนะครับเราเก็บในปีต่อไปนะครับ โอ้ เรือของละ4,000เลยนะครับและร่วมทำบุญกับเจ้าพ่อ500 บาทขอขอบคุณคุณพ่อที่ นะครับวันนี้ก็ทุกปีนะครับคอยอยู่ที่ ขอขอบคุณครับที่พี่น้องร่วมทำบุญของเราจำนวน100 บาทนะครับเราก็จะมอบหูเจ้าพ่อให้ และก็ส้มครับส้ม ขอขอบคุณครับ ใครเนี่ย ลูกชาย
ไม่มีอะไรเลย มาคราวนี้
ของเราจำนวน 100 บาทนะครับเราก็จะมอบหูเจ้าพ่อให้
สร้างสะพานแดงให้เลย
และก็ส้มครับส้ม ขอขอบคุณครับ ใคร ลูกชาย
ลูกชาย
ดูแลด้วยนะครับลูกหลานเราดูแล คุณครับ เดินทางมาแล้วเรามากราบไหว้บูชาขอพร ขอบุญบารมี จากองค์เจ้าพ่อมัจฉานุ จะได้ปกปักรักษาคุ้มครองกันก่อนนะพี่น้องนะ ดอกไม้ธูปเทียนทองแล้วแต่ทำบุญเท่าไหร่ก็ใส่ลงไปในตู้ แจกสตางค์อธิษฐาน นะขอพรขอบุญบารมีปกปักรักษาคุ้มครอง นะครับก็ขอเรียนเชิญ ทุกท่านทุกคนนะครับวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับ ซึ่งพี่น้องสาธุชนคนใจบุญทั้งหลาย ก็เดินทางกันมาพอสมควร
นี่อยู่นี่อยู่นี่ เดี๋ยว โอ้ นั่งกินนี่ครับ เยอะว่ะ จะปัดไหน ตายเลย อันตราย ไม่ใช่ว่าปัดไหนเหรอกินตรงเนี้ย เดี๋ยวด่าแล้วจะไปกินนู่น รู้ดีกว่า คนละบาท
ทีนี้มาก็ ทุกอย่างก็ได้แค่ยกมือไหว้นะครับไม่ได้ทำบุญแต่วันนี้ก็ได้ทำบุญได้ใกล้ชิดกับเจ้าพ่อของเราได้รู้ อย่างที่บอกนี่ เราก็ยึดมั่นแต่เจ้าพ่อของเรานะครับคือเจ้าพ่อมัจฉานุในการที่เจ็บไข้ได้ป่วยก็ คิดไม่ออกอะไรต่างหาเจ้าพ่อไว้ก่อน หาเจ้าพ่อไว้ก่อนนะโดยว่าเฉพาะโรคปวดหัวตัวร้อนนี่ พอ ทานน้ำมนต์ของเจ้าพ่อไปทานน้ำเข้าไปก็หายแล้วนะครับ เหล่านั้นมีความเชื่อทุกคนมีความเชื่ออย่างนั้น มีความเชื่ออย่างนั้นถ้าได้ทำในสิ่งที่เคยทำประจำเนี่ยทุกอย่างโรคภัยไข้เจ็บมันก็จะให้สีสำเร็จ อย่านำเขมรมาด้วยก็แล้วกัน ต้อนรับทุกท่านเลยนะครับ หรือลำบากเราก็นั่งกลับบ้านก็ได้
เนี่ยตรงนี้รูปหนึ่ง เอาผัดกันถ่ายก็ได้นะ
นั่งก็ได้
ผัดกัน
แล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่ได้ ร่วมถ่ายทำพัดหลงกันก็ขอเชิญนะครับที่นี่ที่คนพูดนี่นะครับมีอาหารให้ทานด้วยครับ
เอามาถ่ายรูปตรงนู้นอ่ะ เดี๋ยวรอพี่ลิงอ่ะพี่ลิงอยู่ไหนแก
ถ้าเป็นผู้ชายครับวันนี้รถ นะติดมากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็น่าจะเปิดที่จอดรถนะครับตรงนั้นตรง ท่านบ้านนายพลเขาบอกยินดีมากเลยนะครับยินดีมากบ้านนายพลเปิดได้เลยนะ
I know you're leaving in the morning, and there's nothing I can do. Oh, lying in my bed, stars above my head, tell the story of my fellow man.
You're listening to DJ Ladwi Remix.
I run to you, babe, I cry for you, and I'm always fighting for the battle. I jump to you, I could die for you. Would you believe? Don't tell me to stop. Now I can't stop loving you, and there's nothing I can do. There's no rain in the sun without you. Don't tell me to stop. Now I can't stop loving you, and there's nothing I can do. There's no rain in the sun without you. Don't tell me to stop. Now I can't stop loving you, And there's nothing I can do. There's no reason without you. See you looking into my eyes, but I want you to look inside my heart. I gotta keep, baby, hold the line.
You're listening to DJ Lowy Remix.
I run to you, I die for you, and I'm always fighting for the battle. I jump to you, I could die for you. Would you believe? Don't tell me to stop. Now I can't stop loving you, and there's nothing I can do. There's no reason without you. Don't tell me to stop. Now I can't stop loving you, and there's nothing I can do. There's no reason without you. I can't stop, I can't stop loving you. No, I can't stop, I can't stop loving you. Don't tell me to